เริ่มการสำรวจนอกกำแพงครั้งที่ 57 ได้แล้ว เดินหน้าเต็มตัว
ทีมสำรวจได้ออกนอกกำแพงเพื่อหาเส้นทางไปยังเขตชิกันชิน่า แต่เอเรนกลับพบมนุษย์ ซึ่งแปลงร่างเป็นไททันเพศหญิงเหมือนกับเขา ไม่ใช่ประเภทวิปริต มันคือมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นไททัน ระหว่างนั้นทหารได้ตายคนแล้วคนเล่า และในกองทหารก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไม ต้องยักษ์นั่น
ถ้าหน่วยของรีไวไม่ลงมือ แล้วใครจะไปชนะมันล่ะครับ
จงเลือกซะ จะเชื่อตัวนายเอง หรือจะเชื่อใจทีมสำรวจอย่างฉันและเจ้าพวกนี้ทุกคน
จะไปต่อครับ
ยิงเลย
นั่นสิ ฉันอยากจะถามอะไรหน่อย ถ้าเราตัดแขนขาของแกออกคงไม่เป็นอะไรสินะ มันคงจะงอกใหม่ได้ใช่ไหม ฉันหมายถึงแขนขาจริงๆของแกเลยนะ เพราะถ้าเกิดคนที่อยู่ในตัวแกตาย เราคงลำบากแย่
ศัตรูของเรา เสียสละทุกสิ่ง มันก็ไม่แน่นะที่มันยอมให้ไททันรุมกินเนี่ย ก็เพื่อทำลายข้อมูลทั้งหมดทิ้ง ทุกคนถอยทัพก่อน จัดขบวนทัพไป แล้วถอยกลับไปยังเขตคาราเนส
เออร์วิน ทำไมถึงสั่งให้ลีวายเติมยุทโธปกรณ์ทั้งที่ไม่มีเวลาแล้วนะ
ไททันเพศหญิงถูกกิน แต่ว่าเธอเห็นคนในนั้นถูกกินไหมล่ะ ฉันไม่เห็นเลยนะ
หรือว่าจะ
ใช่ ถ้าคำพูดของเธอถูกต้องแล้วก็ การที่เราไม่เห็นใครอยู่ในร่างกายนั้นตอนที่ไททันขนาดมหึมาหายไป เพราะว่ามันสวมอุปกรณ์เคลื่อนที่สามมิติเอาไว้ ตอนนี้คนที่อยู่ในร่างไททันเพศหญิงคงสวมชุดของพวกเราอยู่
หัวหน้าลีวาย ฮะเฮ้ยไม่ใช่นั่นใคร
คุณกุนท่า
มันอาจจะแฝงตัวอยู่ในหมู่ทหารก็เป็นได้
และคำแปลที่มีความหมายนะคะ
ถ้าพิจารณาจากสถานการณ์ตอนที่เอาตัวเอเรนออกมาจากไททันยังไม่น่าจะสรุปอะไรได้เลยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายก็เสียหาย แถมชุดที่ใช้ต่อสู้ก็หายไป ยิ่งไปกว่านั้น เอเรนก็แทบไม่ เนี่ย
ไททันเพศหญิง มีความสามารถในการตะโกนร้องเรียกให้ไททันตัวอื่นเข้ามาหา ซึ่งเราเองก็ไม่ได้คา